ยังไงกับตัวอย่าง Joker Folie à Deux หนังจะว่าว่าที่หนังพันล้านก็ไม่รู้แล้วกัน แต่ว่าเป็นหนังที่มีแต่คนรอกันเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ
อืม
ตัวอย่างมันออกมาเป็นไงบ้าง
น่าสนใจนะ คือตอนนี้ถ้าใครที่ตามฝั่ง ดี ซี นะ ก็คงจะรู้แล้วล่ะว่านี่มันเป็น Stand Alone Universe ใช้คำนี้เลยนะ
อ่า
เออ ไม่เกี่ยวเนื่องกับแบทแมน ไม่เกี่ยวเนื่องกับ Suicide Squad ไม่เกี่ยวเนื่องกับ
เจมส์กันอ่า
อะไรทั้งนั้น ที่เจมส์กันเขากำลังจะ
อืม ปั้น
สร้าง ดี ซี ใหม่ก็ไม่เกี่ยวกัน
อืม
นะ ซึ่งก็ถือว่าดีนะ เพราะเรารู้สึกว่าโลกของโจ๊กเกอร์มันมีความเฉพาะตัวมาก มันมีแนวหนังของตัวเองไปเลย
อืม
ซึ่งการมาของภาคสองเนี่ย เรารู้สึกว่า เอ้ย เรียกว่ามีความแตกต่าง มันเพิ่มเติมขยายความของตัวโจ๊กเกอร์เนี่ยมากขึ้นแล้วกัน ซึ่งน่าสนใจมากว่าตัวหนังภาคสองเนี่ยมันจะไปแนวไหน ซึ่งตั้งแต่ตอนประกาศสร้างนะ ที่เขาบอกว่าจะมี element ของความเป็นหนังเพลงเข้ามาในโจ๊กเกอร์
เออ
เราก็ เอ้ย มันใช่เหรอ
เออ
โจ๊กเกอร์ที่เราเห็นว่ามัน dark ขนาดนั้น มันมืดมนขนาดนั้น มันด่าสังคมขนาดนั้น มันเสียดสีขนาดนั้น
เออ
แล้วจะกลายเป็นหนังเพลงเนี่ยนะ มันใช่เหรอ
อืม
แต่ว่าจากที่ฟังสัมภาษณ์ของผู้กำกับนะ เขาก็บอกว่าจริงๆหนังเรื่องนี้ไม่ใช่หนังเพลง ใช้คำนี้เลย
อืม ไม่ใช่หนังเพลง
มันคือหนัง ไม่ใช่หนังเพลง
อ่า
แต่ว่ามันมีเพลงเนี่ยเป็นตัวเล่าเรื่อง เป็นตัวประกอบที่ดี เป็นตัวพื้นฐานของการเล่าเรื่องตัวอารมณ์ของ
อ่า
ตัวอาเธอร์นี่แหละ ซึ่งเรารู้สึกว่า
อืม
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเป็นไปได้ เพราะว่าหนังภาคแรกเนี่ย มันพูดถึงสภาวะจิตใจของตัวละครอาเธอร์นี่แหละ
อืม
ที่มีโลกส่วนตัวสูงมาก หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นจากความคิดที่อยู่ภายในหัวของเขา ซึ่งมันเป็นไปได้ที่สำหรับในภาคนี้ที่เขาอยู่ในสถานบำบัดจิตอะ
อืม
แล้วถ้าตัวหนังใช้เพลงเป็นการบำบัดจิตของโจ๊กเกอร์ล่ะ
อืม
มันก็สามารถเล่าเรื่องผ่านเพลงได้ ซึ่งมุมมองนี้น่าสนใจขึ้นมา ที่ทำให้หนังสามารถที่จะเล่าเรื่องของการเจาะลึกจิตของฆาตกรคนหนึ่งอ่ะ ของคนที่ไม่ปกติคนหนึ่งอ่ะ ผ่านมุมมองที่เล่าเรื่องด้วยเพลงอ่ะ น่าสนใจมาก อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการที่มี Lady Gaga เข้ามารับบทเป็น Harley Quinn ซึ่ง Harley Quinn ตัวเนี้ย ถ้าดูจากตัวอย่างตัวนี้นะ เขาก็ไม่ใช่ Harley Quinn ตามที่หนังสือการ์ตูนเคยเล่า
อืม ไม่ได้สุดเหวี่ยงแบบไอ้มากดร็อบบี้ตัวนั้น
ใช่ ซึ่งตัวของ Suicide Squad ตัวนั้นตัวของ Birds of Prey เนี่ย
อืม
เป็นการเล่า Origin ตามหนังสือการ์ตูน
อืม
ก็คือตัว Harley Quinn เนี่ย เขาเคย
อ่า
เป็นพนักงานเป็นหมอของสถานบำบัดที่ตัวโจ๊กเกอร์เข้าไปอยู่
อ่า
แล้วก็ไปเกิดความผูกพันไปเกิดความรักขึ้นมา แต่ที่เราเห็นในตัวอย่างของโจ๊กเกอร์ภาคสองอันนี้เนี่ย มันเหมือนกับว่า เอ๊ะ หรือ Harley Quinn คนนี้เป็นผู้ป่วยหนึ่งในผู้ป่วยที่เข้าไปอยู่ในสถานบำบัดเหมือนกัน
อ่า
หรือเปล่า ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นแสดงว่า
อืม
origin ไม่เหมือนกัน
อืม
แล้วก็เกิดความผูกพัน แล้วเหมือนกับว่ากึ่งๆว่าตัวละคร Harley Quinn ตัวเนี้ย เหมือนเป็นแฟนคลับของโจ๊กเกอร์มาตั้งแต่แรกนะ
อืม
ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเข้าไปอยู่ในสถานบำบัดนั้นด้วยซ้ำไปนะ มันมีซีนที่เขาไปเดินอยู่ตรงบันไดที่โจ๊กเกอร์ไปเต้นรำอยู่ตอนนั้นก็มี
อ่า อ่า
ซึ่งก็น่าสนใจว่าเออหนังมันจะเล่าความผูกพันของตัวละครคู่นี้ยังไง รวมถึงเนื้อเรื่องที่พาดพิงไปถึงระบบยุติธรรมหรือเปล่า เพราะว่าอย่าลืมสิว่าตอนจบของหนังภาคแรกเนี่ย โจ๊กเกอร์ฆ่าคนออกอากาศออกทีวี
เป็นอาชญากรมาละ
เรียกว่าสร้างชื่อด้วยการฆาตกรรมคนน่ะ
อืม
แต่หนังเรื่องนี้มันมีซีนที่แบบเอ้ยขึ้นศาลหรือเปล่า มีคนไปเรียกร้องให้ปล่อยโจ๊กเกอร์หรือเปล่า
อืม
หรือการกระทำครั้งนั้นสามารถอ้างได้ว่าป้องกันตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่
เหมือนเป็นผู้ป่วยทางจิตเหมือนไม่มีความผิดอะอ่ะพูดตรงๆเหมือนเหมือนบ้านเราที่บอกว่าเฮ้ยผมป่วยจิตเขาเป็นเหมือนผู้ป่วยคนหนึ่งที่เขาต้องได้รับการรักษาไม่ใช่คุณจะไปทิตเขาเป็นอาชญากรขนาดนั้นอะไรเงี้ย
วิพากษ์วิจารณ์ ใช่ ใช่ สิ่งที่เกิดขึ้นจะคล้ายกับหนังภาคแรกว่ามันจุดประกายให้เกิดความขัดแย้งภายนอกที่ทำให้ทุกคนพาดพิงระบบว่าสิ่งที่โจ๊กเกอร์เป็นเนี่ยมันเกิดจากการโดนบีบบังคับให้ทำ
อ่า
เขาไม่ใช่อาชญากรจริงๆ
อืม
แต่ว่าสังคมต่างหากเป็นอาชญากรหรือเปล่า โอ้ ถ้าเป็นอย่างนั้นน่าสนใจ หรือแม้แต่เนื้อเรื่องของหนังภาคนี้เองเนี่ย มันจะเจ๋งมากเลยนะ ถ้าหนังทั้งเรื่องมันเล่าเรื่องที่อยู่ในที่คุมขังตลอดเวลา
อ่า
ถ้าโจ๊กเกอร์ภาคสองเนี่ย ทุกอย่างเป็นโลกแฟนตาซีที่เกิดขึ้นในหัวของโจ๊กเกอร์ โอ้โห น่าคิดนะว่ามันจะเล่าได้แบบสุดเหวี่ยงแค่ไหนอ่ะ
เป็นเหมือนหนังคนคุกอะนะเหมือนเหมือนติดคุกอะ
คือหลายๆใช่ อืม ตัวอยู่ในคุก แต่สมองอิสระ
อืม
และยิ่งมีเพื่อนคู่คิดอย่าง Harley Quinn นะ โอ้โห ไปไกลมากอะ น่าจะแฟนตาซีขนาดไหน เพราะเราเห็นหลายๆซีนที่แบบ ไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงอ่ะ น่าจะเกิดขึ้นในหัวอะ
อ่าอ่า
อย่างซีนที่วิ่งหนีตัวละครตัวโจ๊กเกอร์เอง
อ่า
มันเหมือนวิ่งหนีตัวเองหรือเปล่า
เออเออ
มันมีตัวละครที่แต่งตัวเหมือนเขาเลยอ่ะ เหมือนวิ่งหนีตัวเองจากในอดีตอะไรเงี้ย
เออ
ซึ่งเรามองว่าเออมันน่าจะมีมิติของการเล่าความซับซ้อนทางจิตใจอ่ะของตัวละครโจ๊กเกอร์ได้มากขึ้นนะ คือมันไม่ต้องไป ใช้สถานการณ์ภายนอกเป็นตัวเล่า
อืม
ความเป็นไปของตัวละครตัวนี้ต่อไปแล้วอะแต่เอาตัวละครตัวนี้มาหยุดอยู่ที่เดิมอะมาหยุดมาหยุดอยู่ที่เดียวอะอยู่ในฐานบำบัดอะแล้ววิเคราะห์ให้หนักๆเลยอะ
อีกอันหนึ่งที่พี่เคยเกริ่นไว้แล้วก็ผมรู้สึกว่า เฮ้ย มันจะเป็นยังไง หนังเรื่องนี้ได้เรทอะไรที่หนักๆบ้างนะ
ก็เรท อาร์ เลยคล้ายเหมือนหนังภาคแรกเลย
อ่า
คือเน้นหนักไปที่ความรุนแรง
ซึ่งตอนนี้เรายังไม่เห็นนะ แต่ก็ภาคแรกก็คิดว่าเป็นประเด็นพอสมควรนะ ภาคแรกอะมันใช้ประโยชน์ได้ดีตรงที่ฉากการตายช็อตฆาตกรรมที่มันตรงไปตรงมามากมันชัดขนาดนั้นอะมันมีเหตุผลของการได้เรทอยู่ แล้วก็ภาคนี้ถ้ามันจะมีฉากความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งของอาร์เธอร์เฟล็กเองกับ Harley Quinn เนี่ย ผมว่าน่าสนใจว่าจะใช้แบบไหนให้มันเป็นหนังเหมือน Psychologist ประมาณหนึ่งอะ
เรารู้สึกว่าระบบเรตติ้งของอเมริกันเนี่ยมันคู่กันเลยอะคือถ้าคุณได้เรท อาร์ จากความโหดความรุนแรงฉากฆาตกรรมหรือฉากการตายเนี่ยคุณก็อิสระในการใช้ฉากนูดในหนังของคุณแล้วนะ
อืม
เหมือนที่ Game of Thrones เป็นนะ
อ่า อ่า ใช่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 
พอคุณได้เรทนั้นแล้วอ่ะคุณก็มีอิสระในการใช้ฉากโป๊เปลือยในหนังของคุณเหมือนกัน
เพราะมันกำหนดอายุไปแล้วด้วยอ่า
ใช่ ซึ่งเรารู้สึกว่าโอเคหนังเรื่องนี้ก็น่าจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้เพราะว่าฉากความรุนแรงมัน
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ใช่แต่เรารู้สึกว่าคือมิติของความโป๊เปลือยของหนังโจ๊กเกอร์เนี่ยเรารู้สึกว่ามันใช้ในฐานะในการเล่าเรื่องสภาวะจิตใจอ่ะของตัวละครอ่ะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเราจะไม่ติดเลยถ้ามันสามารถเอามาเล่าภาวะจิตใจของตัวละครได้ซึ่ง
เราดูอย่างปกติอย่างเงี้ย เราไม่ได้จะมานั่งแตกตื่นเรื่องการที่จะได้เห็นฉากนูดหรอกนะ แต่ว่าถ้าหนังเรื่องนี้จะ explicit ขนาดนั้นที่มันโฉงฉางขนาดนั้นนะ ผมไม่ได้บังอาจว่าแนวเนื้อเรื่องต้องไปแบบเสียดสีแบบ Poor Things หรอก แต่ว่ามันให้เห็นแล้วว่า เออ ถ้าเขาจะเลือกใช้ไปเวนั้นจริงๆเนี่ย มันต้องมีอะไรที่มันจี๊ดจ๊าด แล้วมันก็ทำงานกับตัวหนังมากๆพอสมควรแหละ
อีกอย่างนะถึงแม้ว่าผู้กำกับเองจะบอกว่าไม่ใช่หนังเพลงนะแต่รู้สึกว่าองค์ประกอบหลายๆอย่างนะน่าสนใจนะ
เหมือน ไปเก็บเพลงอาจจะได้เหมือนกันนะ
ใช่เพราะเพราะเขาบอกว่าประกาศมาแล้วว่าหนังเรื่องนี้มีเพลงหลักสิบห้าเพลง
อ๋อเหรอ
ใช่ที่จะประกอบกับเนื้อเรื่องอ่ะสิบห้าเพลงมีทั้งเพลงเก่าที่เอามา cover ใหม่แล้วก็มีเพลงใหม่ที่แต่งขึ้นเพื่อหนังเรื่องนี้ด้วยแล้วหลายๆซีนอ่ะมันเหมือนเป็นละครเวทีอยู่แล้วอ่ะมันเหมือนหนังเรื่องลาลาแลนด์มันเหมือนหนังเรื่องชิคาโกอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะ
เออ ชิคาโก้เออชิคาโก้เหมือนมากเลยเมื่อกี้ไอฉากบนตึกก็ไอ้นี่นะ
เออ ใช่
เออ
ซึ่งเราว่าเพลงน่าจะโดดเด่นนะคือ ใช้คำว่าตามได้อะตามเก็บได้อะอย่างในตัวอย่างในเพลงก็เจ๋งแล้วนะเพลงเพลงที่มันเอามาใช้ในตัวอย่างนี้ก็ถือว่าหนึ่งในเพลงอมตะเหมือนกันที่สามารถเล่าเรื่องอารมณ์บางอย่างของตัวละครได้แล้วอ่ะส่วนหนึ่ง
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกชื่นชอบมากในในตัวอย่างตัวนี้คืองานดีไซน์ฉาก
อ่า
ฉากที่โจ๊กเกอร์อยู่บนเวทีแล้วก็มีไฟส่องมาโอ้โหมันดึงดูดอะไม่รู้สิมันดูลึกลับมันดูน่ากลัวมันดูซับซ้อนยังไงก็ไม่รู้แล้วโดยเฉพาะซีนสุดท้ายที่ Harley Quinn วาดรอยยิ้มบนกระจกเนี่ยแล้วตัวอาเธอร์หันมาให้หน้าตัวเองมาประกบกับรอยวาดเนี่ยโอ้โหคืองานดีไซน์อ่ะคือช็อตเหล่านี้มันเหมือนแบบไม่มีอะไรนะ
เออเออเออ อืม
แต่พอมันมีงานดีไซน์เข้ามามันส่งเสริมการแสดงที่แบบเอ้ยมันเห็นมิติของตัวละครด้วยซีนซีนเดียวอ่ะจากตัวละครของอาเธอร์ที่แบบนิ่งๆแล้วยิ้มกลายเป็นโจ๊กเกอร์เนี่ย
เออ
สุดยอดอ่ะ
เออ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 
เออ มันกลายเป็นหนังจิตวิทยาแบบเต็มๆอ่ะจากที่เป็นหนังดราม่าอาชญากรรมแบบที่เราคุ้นเคยอ่ะมันมีความเป็นหนังจิตวิทยาสอดแทรกเข้าไปในมิติของตัวละครมากขึ้นแล้วกันนะเรามองอย่างนั้นนะ
ผมรู้สึกว่าโจ๊กเกอร์มันน่าหมั่นไส้ไปในทีสำหรับผมนะ เพราะว่าในขณะที่หนังฮีโร่พยายามสร้างอะไรต่างๆที่มันจะอีลุงตุงนางวุ่นวายจะต้องหาอะไรมาดึงดูดเราให้ได้แต่ว่าโจ๊กเกอร์มันเหมือนนักขโมยอะที่เราชอบแบบนักสร้างสรรค์จะจะมักขโมยอะมันเหมือนขโมยแม่งเหมือนหนังลาลาแลนด์เหมือนหนัง film noir เหมือนหนัง Psychologist รู้สึกแบบนั้นอะเหมือนมันหลอกเราอะใช้แค่ความรู้สึกว่าเอ๊ะเราเป็นหนังตัวละ
มาจากคอมิกเออ
มา comic อะไรเงี้ยผมอะอยากรู้สึกแบบนี้มานานแล้วว่าเออเรามีหนัง film noir ดีๆเนาะซึ่งโจ๊กเกอร์ก็มาทำ The Batman ของโรเบิร์ตแพตตินสันก็มาทำอะไรเงี้ยซึ่งพยายามทิ้งหลายๆอย่างของความเป็นฮีโร่ออกไปทิ้งเปลือกหลายๆอย่างเออ
ภาพจำของคอมิกอืม
ออกไปให้หมดแล้วมันก็น่าหมั่นไส้อยู่ในทีอะรู้ว่ามันขโมยมาจากเรื่องอื่นแต่มันก็ทำได้ดีอะเนี่ยมันเอา element หนังเพลงมาอีกแล้วหนังเก่าๆเหมือน film noir เก่าๆอะไรที่เรารู้สึกว่าเออมันคล้ายเนาะเหมือนเราดูฮันนิบาลอะไรเงี้ยที่แบบอยู่ในห้องขังแล้วก็เหมือนจิตๆหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าโจ๊กเกอร์เลือกที่จะมา way นี้เนี่ยบางทีก็น่าหมั่นไส้แต่ก็รู้สึกว่าทึ่งในกึ๋นของมันละกันที่จะเลือกเดิน way นี้ยังเลือกที่จะเดิน way นี้อยู่อะไรเงี้ย
คือถ้าพูดถึงว่านึกถึงหนังเก่าว่าเออเรื่องนี้นึกถึงอะไรนะเรานึกถึงอีกเรื่องหนึ่งนะชื่อเรื่อง One Flew Over the Cuckoo's Nest หนังออสการ์ของแจ็คนิโคลสันเมื่อ
เออ อ่า
ยุคเจ็ดสิบแล้วกันซึ่งมันมีมิติหนึ่งที่เรารู้สึกว่าถ้าหนังเล่นนะน่าสนใจมากคนสติดีอ่ะบ้าเพราะโดนระบบมองว่าบ้า
อืม
แล้วถ้ามันเล่นมุมมองนั้นกับโจ๊กเกอร์ล่ะสิ่งที่โจ๊กเกอร์เป็นหลายคนมองว่าบ้ามองว่าเสียสติแต่ถ้าเทียบกับสังคมแล้วอ่ะสังคมบ้ากว่าหรือเปล่า
อ่า
นี่คือมุมมองที่เรารู้สึกว่าถ้ามันเล่นคล้ายกับเรื่องนั้นนะ น่าสนใจ
อยู่ในโรงพยาบาลนะ
ใช่ คนที่มีสติโดนหาว่าบ้า คนที่มองสังคมขาดอะ ที่สามารถที่จะแบบวิเคราะห์สังคมได้แบบขาดเลยอะขาดลอยอะ
อืม
แต่ทุกคนว่าสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณเป็น กลายเป็น
หลุดโลก
กลายเป็นความคิดที่หลุดโลก กลายเป็นคนบ้าในสายตาคนอื่นซะงั้นน่ะ
เออ
นี่คือมุมมองที่น่าสนใจ ถ้าหนังเล่นนะ เป็นอีกเรื่องนะที่เป็นหนังคลาสสิกที่วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ระบบสังคมเหมือนกัน มีสติดีเกินไปอ่ะ จนคนอื่นหาว่าบ้า
เออ เส้นมันใกล้กันมาก ๆ อะนะ
แล้วเรามองว่าโจ๊กเกอร์ก็เป็นอย่างนั้นนะ
อืม
โจ๊กเกอร์คือมองสังคมขาดแล้วว่าสังคมมันแย่
อา
แล้วกล้าพูดกล้าทำอ่ะ
เหมือนมันรู้ทุกอย่างอะ โจ๊กเกอร์อะ
ใช่ จนกลายเป็นว่าไอ้คนที่มือถือสากปากถือศีลน่ะ เลยมองว่าไอ้คนที่กล้าพูดกล้าวิจารณ์เนี่ยคือคนบ้า
บ้า เออ
ถ้าถ้าเล่นมุมมองนี้น่าสนใจนะ สำหรับโจ๊กเกอร์นะ
ซึ่งไม่ใช่มาแค่มันคนเดียว มันดันมี Harley Quinn มาด้วย
มี ใช่ มันจะเป็นตัวส่งเสริม น่าสนใจ
อืม รอดู Joker Folie à Deux
รวมถึงอีกอย่างหนึ่งนะ มันจะเป็นปรากฏการณ์มากเลย ถ้า Joaquin Phoenix ไปถึงออสการ์อีกครั้ง
ด้วยบทนี้อีกแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้เราเห็นแค่ตัวอย่างคือคาดเดาไปก่อน ต้องดูหนังก่อนว่าสุดท้ายแล้วมันไปถึงตรงนั้นได้หรือเปล่า อีกอย่างคือเรารู้สึกว่าหนังเนี่ยคำว่า Standalone Universe เนี่ยชัดเจนมากขึ้น เพราะมี Harley Quinn คนนี้นะ พอเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ Harley Quinn ที่เราเคยเห็นมาในหนังเรื่องไหนเลยไม่ใช่ของ
อา
Margot Robbie ไม่ใช่ใน Suicide Squad ไม่ใช่ในแบทแมนเวอร์ชันไหนเลยอะ
อา
Origin ก็อาจจะไม่เหมือนกันด้วย แล้ว
อืม
มันคือการ take มุมมองใหม่จริงๆอ่ะ เพราะว่าตอนนี้เราชัดเจนแล้วว่าเราทึ่งไปแล้วกับการเกิดขึ้นของโจ๊กเกอร์ตัวนี้ ในหนังภาคแรกที่อ้างอิงจากหนังสือการ์ตูนเล่มไหนหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
อืม
แต่ตัวหนังมันสมบูรณ์แบบในการที่มันเกิดตัวละครตัวนี้ขึ้นบนโลกภาพยนตร์แล้วอ่ะ
อืม ๆ
ก็เลยตัวต่อไปที่คาดหวังก็คือ Harley Quinn นี่แหละว่ามันจะแสบสันแค่ไหน
เออ
รวมถึงอีกมุมมองหนึ่งที่ไม่รู้ว่าหนังมันจะไปแตะหรือเปล่านะ เพราะว่าอย่าลืมสิสุดท้ายแล้วหนังโจ๊กเกอร์ภาคแรก คุณก็มีบรูซเวนอยู่นะ
อืม
จะกลับมาหรือเปล่า จะมีบทบาทของหนูน้อยบรูซคนนั้นอยู่หรือเปล่า
อา ๆ
แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ติดใจนะ ไม่ติดใจ
อืม
เพราะว่าหนังภาคแรกมัน set up ไว้แล้วว่าสิ่งที่มันต้องมีกับตระกูลเวนเนี่ยคืออะไร
อืม
มันมันมีความสำคัญที่ต้องใช้ แล้วถ้าภาคนี้จะมี ก็ได้
อ่า
ไม่มีก็ไม่เป็นไร เพราะเรารู้สึกว่าเนื้อเรื่องของอาเธอร์อะน่าติดตามอยู่แล้ว
อืม
แค่นั้นเลย แต่ถ้ามีก็มันเป็นของหวานที่ดีแล้วกัน ที่มาสำหรับแฟนคลับแล้วกันนะ ถ้ามีนะ
เออ ตอนนี้คุณเห็นโจ๊กเกอร์ตีความแบบนี้ไปแล้ว คุณเห็น Harley Quinn ตีความแบบนี้ไปแล้ว มันก็น่าท้าทายว่าคุณจะไม่อยากเห็นบรูซเวนที่ตีความแบบใหม่หรือเปล่า ในโลกของโจ๊กเกอร์ไม่ใช่แบบโรเบิร์ตแพตตินสันอะไรเงี้ย หรือเปล่า หรือเปล่า
อือ ๆ ๆ ๆ
เออ มันไม่รู้ไง อะไรก็เป็นไปได้ ซึ่งไม่รู้แหละ Folie à Deux จะเปิดตัวละครตัวไหนมา แต่ว่าณตอนนี้ผมว่าการเปิด Harley Quinn มาน่าจะเป็นจุดที่ทำให้ทุกคนอยากดูมันมากๆสุดๆแล้วล่ะตอนเนี้ย
ใช่ๆไม่น่ะ
ยังไงคิดว่าน่าจะไม่เจ๊งนะ
เรายังลุ้นให้มันไปถึงออสการ์อีกสักรอบหนึ่งเลยนะ ทั้งนักแสดง
เออ
ทั้งตัวหนัง หรือผู้กำกับ อะไรเงี้ย แต่ว่าต้องขอดูหนังก่อนนะ นี่แค่จากตัวอย่างนะ <chuckles> ขอดูหนังก่อน
เออ
<chuckles> ค่อยเชียร์แบบเต็ม
ด้วยความเป็น element หนังเพลงนั่นแหละ อยากดูมันตรงนี้แหละ
ๆ ใช่ อยากรู้ความคิดสร้างสรรค์
อืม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 โอเค รอดู Joker Folie à Deux ครับ
ตุลาคมนี้